สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกับพญายม เจ โอ วัน คือเก่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับมื้อนี้ก็ดีใจนำอีหลาหลายนะฮะดีใจกับบอสโจนะครับก็ด้วยทางน้องอุ๋งอิ๋งนี่ละเออไปร้องเพลงอันนั้นแม่พี่น้องสาวส่ำน้อยคอยฮักนั่นละเดี๋ยวนี้พี่น้องขณะเดี๋ยวนี้เวลาเท่าไหร่หกโมงนี่พี่น้องหกโมงนี่ห้าแสนกว่าแล้วยอดวิวหกแสนแล้วล่ะเดี๋ยวนี้หกแสนกว่าแล้วล่ะบ่เกินหกทุ่มผมว่าล้านล้านวิวแน่นอนนะครับเดี๋ยวนี้เนอะพี่น้องเนอะติดไอ้นี่แล้วหมวดทั่วไปนี่หนึ่งมาแรงในประเทศไทยนะครับอีหล่าโอเคเลยโอ้ยเก่งครับพี่น้องเธอเลยอยู่เออพุ่นน่ะดีใจนำเนาะน้อยนักน้อยหนาเด้คนสิได้หนึ่งมาแรงในประเทศไทยนี่เออวันนี้หมวดเพลงนั้นอีหล่าอยู่ที่สองเดี๋ยวนี้ติดอันดับสองนะฮะอันดับหนึ่งมันเป็นเพลงเกาหลีไหมพี่น้องผมว่าบ่สมควรดอกเนาะพี่น้องเนาะเอาเพลงเกาหลีเอาเพลงฝรั่งมาเข้าอันช่องจังซี่มันก็แพ้เบิดปีแล้วเพลงเกาหลีมันก็กว้างเนาะอันนั้นทั่วโลกเนาะเพลงฝรั่งจังซี่ให้เอาแต่เป็นภาษาไทยนะมาแข่งกันแม่นบ่พี่น้องเอาหมอลำเอาลูกทุ่งขอให้เป็นร้องออกไปเป็นเป็นภาษาไทยเฮานี่แหมจังเอามาจัดเรียงลำดับเนาะอันนี้เฮาเสียเปรียบเลยนี่โอ้ยไปเปิดฟังเบิ่งมีแต่ภาษาฝรั่งภาษาอีหยังแล้วภาษาเกาหลีไปพุ่นพี่น้องจังได๋อีหล่าสิขึ้นที่หนึ่งได้บัดนี้ค่าละงางละงางอยู่นี่เฮ็ดจังไดล่ะร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านแล้วของเขาเจ้า <laughs> โพดโพงโม่เตียง <laughs> นะเอาสู้พี่น้องดันซอยอีหล่าทั้งดันทั้งเชียร์ทั้งแช่นี่ล่ะเอาอยู่เบิดมื้อละผมมื้อนี้สี่หาเครื่องอยู่นี่ดันเอาว่าซั่นนะฮะหกทุ่มให้อีหล่าได้ล้านวิวเด้อพี่น้องแล้วก็ติดหนึ่งมาแรงในหมวดเพลงนะฮะเดี๋ยวนี้อยู่ที่สองของหมวดเพลงแต่ว่าหมวดทั่วไปได้ที่หนึ่งแล้วนะฮะเอาจังไดก็เป็นกำลังใจอีหล่าเด้อพี่น้องเฮาแฟนคลับแฟนซีพ่อพ่อแม่บ่ว่าสิเป็นพลังเงียบบ่เงียบซอยดันซอยเชียร์ซอยปั่นซอยอีหล่าเด้อมื้อนี้เด้อหกทุ่มให้ได้ยินให้ได้เห็นหนึ่งล้านวิวติดหนึ่งมาแรงในหมวดเพลงเอ้ยสุดยอดเลยครับประวัติศาสตร์เลยบัดนี้เนาะเอาของอีหล่าไว้ซะนี่ก่อนบัดนี้คนมีบุญเนาะสิเว้าให้ฟังพี่น้องสิเว้าเรื่องนึงให้ฟังเนาะเรื่องนี้กันพระอาจารย์เนาะอยู่ศรีสะเกษนั่นล่ะเพิ่นเคยโทรมาหาสอนุชเนาะได้เป็นปีแล้วคือเกือบปีแล้วล่ะนะฮะอยากเอามาเว้านะฮะเพราะว่าเราทำนายอีหล่าไว้ว่าเป็นจังไดพี่น้องก็อยากเว้าให้พี่น้องฟังเนาะก็คือมันเป็นจังซี่พี่น้องพระอาจารย์นะอยู่ศรีสะเกษนี่ล่ะเราทำนายเนาะตามโหราศาสตร์ตามวันเดือนปีเกิดของอีหล่าน้อยเฮานี่ล่ะของน้องหญิงนี่ล่ะนะครับเพิ่นว่าจังซี่แม่พระอาจารย์ว่าเด็กน้อยผู้นี้ต้องการผู้สนับสนุนเห็นบ่ก็มีแล้วก็บ่โจนี่ล่ะสนับสนุนแม่นบ่เป็นคนมีบุญวาสนาสูงนี่ล่ะสาวน้อยตัวจริงแบบเต็มๆแบบเต็มตัวเลยมาถึงแล้วก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ พ่อใหญ่สงกรานต์เราก็ได้เสียไปเนาะเราเป็นคนตั้งชื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะตัวจริงตัวแท้มหาชนก็คืออีหลาน้อยของเองนี่ล่ะสาวน้อยสาวน้อยบริสุทธิ์เห็นบ่เราร้องเพลงอันสาวส่ำน้อยคอยฮักเออสิมีผู้ใดมามักมาฮักบ่น้อว่าซั่นมีอยู่ล่ะอีหลาแต่ว่าพ่อโจบ่ทันให้เอาเดี๋ยวนี้ <laughs> นะฮะตอนนั้นมีคนต้องการน้องหลายเด้พี่น้องตอนน้องดังใหม่ๆเนาะผู้นั้นก็อยากได้ผู้นี้ก็อยากได้ไปอยู่นำนะพระอาจารย์ก็เลยบอกซ้อนุชว่าให้รับน้องเป็นบุตรบุญธรรมแล้วอย่าปล่อยน้องไปไสเด้อซ้อนุชก็ได้ว่าว้ายผู้ใดสิปล่อยไปไสก็เลี้ยงคือลูกคือเต้าคนหนึ่งนี่ล่ะฮักคือลูกคือเต้าคนหนึ่งว่าซั่นซ้อนุชว่าเนาะพระอาจารย์ยังบอกน้องนี่บ่แม่นแม่ฮันนี่มาเกิดเด้อแต่ว่าน้องเป็นหยังคือมาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องแม่ฮันนี่กับซ้อนุชกับบอสโจจังซี่แม่พี่น้องเพิ่นคือได้มารู้จักกันอยู่นำกันบ่เรื่องบังเอิญนะพี่น้องเป็นบุญวาสนาเพิ่นเพิ่นเคยทำบุญร่วมชาติแต่ชาติปางก่อนพุ่นล่ะพี่น้องเนาะแต่กี้ก็อาจเป็นพ่อเป็นลูกกันก็ได้ระหว่างซ้อนุชกับบอสโจแม่นบ่พี่น้องอืมแล้วก็น้องมาเกี่ยวข้องกับแม่ฮันนี่นี่ได้จังใดนะฮะก็คือแม่ฮันนี่เราได้เสียชีวิตลงนะครับตอนนั้นเราดังขนาดเลยเด้พี่น้องบ่ว่าสิไปเฮียนหลังใดยามมีบุญมีงานเปิดแต่เพลงแม่ฮันนี่ว่อนๆอยู่ผู้ใดก็ได้ช่วงแม่ฮันนี่ตายหมู่ผมสิเว้าให้ฟังเด้อพากันม่วนเปิดเพลงแม่ฮันนี่เต้นฟ้อนว่าซั่นเทิงลูกเทิงเมียบ่ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะข่าวเพิ่นก็ออกอันวิทยุแต่กี้พี่น้องว่าแม่ฮันนี่เสียชีวิตแล้วรถคว่ำว่าซั่นยามมื้อเช้าน่ะโอ้ยจังพากันตกใจว่าซั่นเสียดายผู้ลางคนก็ไห้นำเด้พี่น้องตอนนั้นเนาะนั่นล่ะครับแต่กี้นี่อีหลาน้อยของเฮานี่เป็นพญานาคพุ่นเด้พี่น้องเราเป็นพญานาคอยู่ใต้เมืองบาดาลพุ่นน่ะเราทำบุญมาหลายเราทำบุญหนักว่านำไปมันนั่งสมาธิตักบาตรทำทานจังซี่แหมสมัยอันเพิ่นเป็นพญานาคเนาะอันนี้ก็เว้าเรื่องพระอาจารย์ละเว้าเด้พี่น้องนี่นะครับน้องก็ได้ทำบุญตลอดมาจนว่าตอนนั้นน้องเป็นพญานาคพญานาคก็ได้เสียชีวิตลงเนาะนะฮะน้องก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาพุ่นเด้พี่น้องบัดนี้อยู่เทิงสวงสวรรค์พุ่นน่ะน้องมีสายธรรมต่อแม่ฮันนี่นี่ในอดีตชาติก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นหลานแม่ฮันนี่พี่น้องเป็นลูกของลูกสาวแม่ฮันนี่อือในอดีตชาติอีหลานนี่เป็นหลานแม่ฮันนี่เด้บ่ได้เป็นแม่ฮันนี่มาเกิดเด้อพี่น้องเด้อก็คือทางสวรรค์เบื้องบนนะครับเพิ่นได้ปล่อยได้ปล่อยนางฟ้าน้อยอุ๋งอิ๋งมาเกิดพี่น้องเพราะว่าให้น้องมาสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามต่อจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่ล่ะพี่น้องพระอาจารย์บอกเด้นี่และพระอาจารย์ก็ยังว่ายิ่งน้องได้มาเกิดในชาตินี้แล้วน้องได้ไปทำบุญทำทานสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาในวัดนี่พี่น้อง น้องแฮ่งสิดังสิปังรุ่งคักกว่านี้อีกนะฮะ เดี๋ยวนี้น้องบ่มีเวลาซื่อแม่นบ่พี่น้องถ้าไปงานก็ซุมื้อซุมื้อแล้วคันน้องว่างเด้อให้เข้าวัดแล้วก็ไปนั่งกันทำสมาธิแม่พี่น้องแล้วก็ทำบุญทำทานน้องทำบุญอยู่แล้วล่ะนี่บุญกฐินน้องก็วันที่หนึ่งที่สองนี่พี่น้องเดี๋ยวฮอดนี่อีหล่ามักทำบุญอยู่แล้วเนาะนะครับ แล้วบัดนี้คันน้องเฮ็ดจังซี่แล้วนี่คำเว้าคำจาของน้องนี่แฮ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีกพี่น้องบัดเห็นบ่พระอาจารย์บอก ให้ไปสวดมนต์นั่งสมาธิทำทานอยู่วัดเด้อในวัดเออน้องสิมีพลังขึ้นอีกแล้วก็วาจาของน้องสิศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีกนะครับ อีหล่าน้อยนี่เป็นนางฟ้ามาเกิดพี่น้องพู้นน่ะเราอยู่สวงสวรรค์ชั้นดุสิตพู้นน่ะบ่ธรรมดาเด้สัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับแม่ฮันนี่นั่นคือหยังพี่น้องพระอาจารย์บอกว่า นางฟ้าจะมีสัญลักษณ์ติดตัวมาทุกคนเออนางฟ้านี่ผู้ใดเคยเป็นนางฟ้าอยู่เทิงสวงสวรรค์นี่มาเกิดในโลกมนุษย์นี่สิมีตำหนิมากสิมีสิมีแนว ผิดแปลกมาว่าเอาไปของอีหล่าน้อยก็คือมือเราล่ะเห็นบ่ นิ้วมือเราสามนิ้วนั่นล่ะ แล้วมันก็มาเกี่ยวของกับแม่ฮันนี่แม่ฮันนี่ก็นิ้วมือขาดสามนิ้วพี่น้องนั่นล่ะก็เลยเกี่ยวพันกันเป็นสัญลักษณ์มาจากสวงสวรรค์พี่น้องเอ้ยทำบุญหนักสักใหญ่เด้พี่น้อง ลงมาเกิดเพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามต่อจากแม่ฮันนี่ศรีสาร และลงมาซอยเหลือคนแล้วก็มาทำให้คนมีรายได้มีอยู่มีกินเพิ่มขึ้นนะครับคนทุกข์คนยากจังซี่จังซี่มาทำบุญทำทานนะเห็นบ่อันนั้นอันเรามาเฮ็ดให้ให้เฮามีรายได้จาก YouTube จังซี่เห็นบ่ พวก เจ โอ วัน หนึ่ง เจ โอ วัน สอง จังซี่ ยอดวิวพุ่งขึ้นว่าซั่นคันอีหล่าได้ฝากช่องนั่นล่ะเป็นจังซั่นล่ะ เนี่ยเรามาโปรดผ่านจังซี่ล่ะนะฮะ แล้วก็อีหล่าก็มาสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามต่อไปนะครับในอดีตชาติหรือก่อนนั้นก็มีอีกเด้ หรือก่อนนี้ก็มีอีกในชาติปางก่อนไปอีกพี่น้องก่อนจะมาเป็นหลานแม่ฮันนี่นี่ น้องนี่อยู่มาหลายภพหลายชาติพี่น้องน้องเคยเป็นเจ้านางน้อยเมืองขุขันธ์มาก่อนเด้ หรือเจ้าเมืองศรีสะเกษนี่ล่ะพี่น้อง จนทุกมื้อนี่ล่ะแต่ก่อนเราเป็นลูกสาวเจ้าเมืองผู้ใดอีหลานเราก็ได้พบนั่นก็จังได้มาเกิดเป็นหลานแม่ฮันนี่อือพบมาอีกก็จะมาเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเท่าซุมื้อนี่ล่ะที่เฮารู้จักที่เฮาเห็นนี่ล่ะนี่ล่ะคนมีบุญพี่น้อง เฮ็ดหยังตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เห็นบ่มื้อนี้เราก็ติดหนึ่งมาแรงแล้วเห็นบ่พี่น้องพี่น้องก็ซอยเราจังซี่ล่ะต่างคนต่างศรัทธาฮักในตัวอีหล่าศรัทธาในตัวอีหล่าเห็นบ่ผู้ลางคนโอนให้เป็นแสนสองแสนก็มีพี่น้องจังซั่นแหล้ว คนบ่มีบุญ เพิ่นมาคือสิให้เงินแม่นบ่ไปขอเพิ่นก็ให้อยู่ได้วางยี่สิบบาทต้นตัวแม่นบ่พี่น้อง นะฮะนี่ล่ะอยากเล่าเรื่องนี้พี่น้องฟังมันเกี่ยวพันกันแหมพี่น้องเอาพี่น้องท้ายนี่ก็ไปซอยอีหล่าเด้อบัดนี้เออไปดันเพลงไปปั่นเพลงไป แชร์เพลงซอยอีหล่าสาวส่ำน้อยคอยฮักนี่ล่ะพี่น้องไปดันไปปั่นเด้อหกทุ่มให้มันติด หนึ่งมาแรงในหมวดเพลงแล้วก็ให้ได้หนึ่งล้านวิวเด้อพี่น้องมื้อนึงนี่เอ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเดินทางไปไสก็ปลอดภัยร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ